นะคะ ตอนนี้นะคะ ทีมอเมริกากับจีนนะคะ ลงแข่งขันกันแล้วค่ะ ลูกแรกเป็นของอเมริกานะคะ ส่วนลูกที่2เนี่ย ต้องบอกเลยว่าอเมริกาทำการเสิร์ฟได้ดีมากนะคะ จีนรับเสียนะคะ เป็นแต้มของอเมริกาขึ้นนำไปเป็น2-0คะแนนค่ะ เสิร์ฟโดยผู้เล่นหมายเลข2นะคะ จอร์แดน จีนรับบอลเข้ายิงโค้งหน้า อเมริกายังเหนียวค่ะ แกข้ามมา จ่าย3เมตรกลางจูถิง อเมริการับบอลได้ ยกโค้งแก้เหมือนกัน ตีออกไปเองค่ะทุกคน ตีออกไปเองสำหรับลูกนี้นะคะ สกอร์ตอนนี้นะคะ จีนขยับมาเป็น1-2สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามานะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ โอ้โห ดูตื่นสภาพของ กิฟนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ สวยหน้าสดนะคะ อย่าไปคิดอะไรเยอะ ตอนนี้นะคะ จีนขยับขึ้นมาเป็น1-2คะแนนนะคะ เราจะมาดูกันว่าวันนี้จีนจะปลดล็อกตัวเองได้หรือเปล่านะคะ หลังจากเมื่อการแข่งครั้งที่แล้วเนี่ย เล่นกับตุรกีเนี่ยค่อนข้างกดดันตัวเองเลย จีนเสิร์ฟมานะคะ อเมริการับบอลล้นค่ะ เป็นฝ่ายจีนนะคะ ได้แต้มนี้ไป2-2คะแนนค่ะ ลูกนี้นะคะ อเมริการับล้นไปนิดเดียวค่ะ แล้วก็ไม่พลาดค่ะ จีนได้แต้ม2-2คะแนนค่ะ มีคนบอกว่าเรื่องเรียนไว้ที่หลังดูแม่ก่อนแล้วกันระวังคุณครูด่านะคะ2เท่า จีนเสิร์ฟต่อบอลแรกเข้าจุดจ่ายโค้งหน้าตี touch block ออกไปสำหรับผู้เล่นหมายเลข12ของอเมริกาค่ะ เปิดมาตี touch block ตี touch block กงนะคะ touch มือขวาออกไปค่ะลูกนี้ทางฝั่งของจีนเปิดตรงเยอะเกินไปนะคะทำให้ มีมุมในการตีตรง อเมริกาเสิร์ฟบอลแรกรับเหมือนจะล้นตัวเซตกระโดดขึ้นเล่นเป็นแต้มของจีนค่ะกรรมการยกมือให้สัญลักษณ์ว่า ball over ค่ะก็คือคำว่า ball over นี่ก็คือ ผู้เล่นของอเมริกานะคะ เอื้อมมือข้ามมาเล่นในฝั่งของจีนตั้งแต่บอลยังไม่เลยเน็ตนะคะลูกนี้จริงๆแล้วดูก้ำกึ่งมากเลย อยู่ที่กรรมการเลยค่ะว่าจะให้เป็น over หรือเป็นพาบอลถ้าเป็น พาบอลก็คือตัวเซตเนี่ย ไปดึงบอลที่ข้ามไปแล้วกลับมาเล่นถ้าเป็น over ก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอื้อมมือเข้ามาเล่นตอนในขณะที่ บอลแรกไม่ดีอีกแล้วค่ะจีนติดบล็อก เป็นแต้มของอเมริกาค่ะลูกนี้ สกอร์เป็น4-3คะแนนค่ะ จะทำงานอยู่แล้วมาดูแม่ก่อนละกันมีคนบอกทักทายนะสวัสดีตอนเช้าด้วยค่ะ จีนตีติดบล็อกไปเองค่ะ มาดูที่แต้มต่อไปกันเลย อเมริกาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บอลแรกรับเข้าจุดค่ะจ่ายสั้นอเมริกายังเหนียวรับไปได้ ยกโค้งแก้มายอด จีนยังรับไปได้ค่ะ ยกโค้งแก้เหมือนกัน ยอดติดบล็อกค่ะ เป็นลูกที่2ของทีมอเมริกานะคะ ที่สามารถบล็อกได้นะคะ เป็นแต้มจากบล็อกค่ะ เอามีคนมาตอบแล้วนะ ดูที่ช่อง 36 จ้า เปิดทีวีดูช่อง 36 แล้วมาฟังแม่พากเด้อ มา ช่อง 36 ค่ะ เปิดทีวีช่อง 36 สกอร์อยู่ที่ 5-3 ค่ะ เสิร์ฟมาบอลแรกรับเข้าจุดจ่าย3เมตรกลาง จูถิงตีไปยังรับไม่ได้ค่ะอเมริกา ยกโค้งหน้า แล้วก็ตีออกไปเองค่ะ แต่ว่าทางอเมริกาคิดว่า touch ball นะคะ ดูว่าจะมีการ challenge ไหม แล้วก็อเมริกาขอ challenge ค่ะในแต้มนี้นะคะ ถ้าแต้มนี้อเมริกาได้นะคะ จะขึ้นนำไปเลยนะคะลูกนี้ ดูทาง ลาซันนะคะ น่าจะดูมั่นใจมากบอกว่า touch ball นะคะ ดูได้ทางช่อง 36 นะจ๊ะ แล้วก็น่าจะไม่ทัดนะคะ เป็นแต้มของทางฝั่งจีนค่ะ จีนเสิร์ฟมา บอลแรกเข้าจุดยกโค้งหลัง ตี touch block ออกไปค่ะ ยังเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเรื่องเกมบล็อกของทีมจีนค่ะ ตอนนี้อเมริกาขึ้นนำไปเป็น 6-4 จอร์แดนทอมสันจะเป็นคนลงไปเสิร์ฟนะคะ เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยแล้วก็เล่นได้ดีเลยนะคะ ตั้งแต่ VNL เลยค่ะ ผู้เล่นหมายเลข 12 ของอเมริกาเนี่ยค่ะ เลือกเสิร์ฟมาที่ตำแหน่ง 6 จีนรับเข้าจุดจ่ายโค้งหน้าให้จูถิง แล้วก็เป็นแต้มค่ะลูกนี้ มาดูภาพช้ากันนะคะ จ่ายโค้งหน้านะคะ touch block นะคะ ลูกนี้เป็นแต้มค่ะ ต้องชื่นชมตัวเซตด้วยนะคะ ตัวเซตยิงไวมาให้จูถิงนี่คือเหลือบล็อกเดียวๆเลยค่ะทุกคน จีนเสิร์ฟอเมริกายังรับได้ค่ะ จ่ายไหล จีนยังเกี่ยวไว้ได้ค่ะ ดูทันไหมทันไหม ยังทันค่ะ แต่ต้องแก้ข้ามมาก่อน มีการเดินบอลแรกเข้าจุดค่ะ จ่ายไหลยาวอีกครั้งหนึ่ง จีนก็ยังเหนียวนะคะ ยังรับไว้ได้อยู่ ยกไว้หน้าหยอดมาตรงกลางเป็นแต้มค่ะของอเมริกา ลูกนี้นะคะ ถือว่าเป็นการหยอดแบบเร็วและก็รุนแรงเลยนะคะ เป็นแต้มของอเมริกาค่ะ เข้าช่องระหว่างกลางตัวบล็อกพอดีเลย สกอร์ขึ้นนำไปเป็น7-5ค่ะ จอร์แดนลาสันจะเป็นคนเสิร์ฟนะคะ บอลแรกนะ ยังรับไม่ได้ค่ะอเมริกาบอลแรกเข้าใจจ่ายสั้นนะคะแล้วก็บอลล้นมาตัวเซตเล่นจังหวะ2แต่ว่าติดบล็อกของอเมริกาไว้ค่ะลูกนี้ ดูภาพช้านะคะ อเมริกายังเหนียวนะคะสำหรับการตีสั้นของจีน และตัวเซตนะคะก็ จะตี one two ค่ะแต่ว่าติดบล็อกของอเมริกาอเมริกาไม่เผลอนะคะลูกนี้ขึ้นบล็อก2คนเลยค่ะ สกอร์นำไปเป็น8-5คะแนนค่ะ ยกโค้งมายอดวางมือ แกง3 เมตรนะคะโอ้โหติดบล็อกจีนยังยืนรอเลยค่ะ ตอนนี้นะคะสกอร์อยู่ที่6-8ค่ะจีนขยับขึ้นมาอีกแต้มหนึ่ง ช่วงต้นเซตนี้ยังดูไม่ออกนะคะว่าทางฝั่งไหน จะได้เปรียบนะคะเพราะว่าต้องบอกว่ามันสามารถพลิกได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นผู้เล่นตัวเซตของทีมจีนเป็นคนลงไปเสิร์ฟเลือกเสิร์ฟไปที่ตำแหน่ง5บอลแรกรับได้จ่ายลาสั้นติดบล็อกยังรองไว้ได้ค่ะสำหรับทีมอเมริกาแต่ต้องแก้ไขไปก่อนบอลแรกเข้าจุดจีนเลือกจ่ายสั้นค่ะเซฟบล็อกไว้ได้นะคะสำหรับอเมริกายกโค้งแก้มาลาสั้นตี แล้วก็ตีออกไปเองค่ะ ลูกนี้นะคะเป็นแต้มของทางฝั่งทีมจีนค่ะ ลูกนี้ เป็นแต้มของจีนขยับขึ้นมาเป็น7-8คะแนนนะคะ ทำไมคอมเมนต์มันชอบหาย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ จีนเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟต่อ เสิร์ฟโดยผู้เล่นหมายเลข16ตัวเซตเลือกเสิร์ฟไปที่ตำแหน่ง6บอลแรกเข้าจุดใจไหลยาวยังเซฟบล็อกไว้ยังบล็อกได้นะคะสำหรับจีนแต่อเมริกาก็ลองไว้ได้ใจ3เมตรกลางยังติดบล็อกของจีนอีกเหมือนกันค่ะเริ่มเห็นแต้มจากการบล็อกของทีมจีนกันบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะจีนขยับมาเป็น8เท่าค่ะ มีคนถามว่าดูได้ที่ช่องไหนนะคะช่อง36ค่ะเปิดทีวีช่อง36เลยนะจ๊ะ แต้มตอนนี้8เท่า จีนเสิร์ฟมาเลือกเสิร์ฟมาที่ตำแหน่ง5จ่ายไหลยาวยังติดบล็อกอีกค่ะแต่ว่ายังรองไว้ได้นะคะ แก้บอลข้ามมาจีนรับบอลเข้าจุดเลือกจ่ายวายหลัง อเมริกายังรับไว้ได้ จ่าย3เม็ด1บ้าง จีนก็ยังเหนียวค่ะรับไว้ได้เหมือนกัน ยกโค้ง